ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะอยู่ผม072มาอยู่กันกับ Minecraft Jukucrush นะครับผมวันนี้อยู่กันกับพี่ปาร์คคนเดิมเพิ่มเติมคือ
คือ
ฉายาตัวเองครับบอกมาเลยครับ
เพราะว่าผมไม่รู้ผมใส่ซื่อมาก
ผมก็ซื่อครับไม่สรุปว่าไม่มีฉายาแล้วกันเนาะ
เอาไปนว่าเออ
ครับ
ฉายาคือหล่อมาก
โห ผู้ชายลุมจีบเต็มอะไรก็ว่ากันไป
ไอ้เหี้ยโดน โดนโต๊ดทักมาจีบชิบหาย เหี้ยมากของพี่นุ้ยนี่ยังดีเป็นผู้หญิงครับ
หญิงหมดเลย
กูที่ตุ๊ดไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว
เฮ้ยก็ยัง
แล้วตอนนี้เขาเป็น ไอเนี่ยเขาเรียกอะไรวะ ไอที่แบบ สามารถดูแลช่องแชทเวลาไลฟ์ได้ของเฟซอ่ะ
ครับ
คนน่ากลัวมากอ่ะ จะ มันจะตามมาเย็ดผมไหมถ้าแบบผมไปทีเจ็ตเงี้ย
พี่แบ๊กก็ต้องกระดิกหัวนมเขาจะกลัวคนกระดิกหัวนม
ก็ช่างน่ากลัวแต่จริงๆสมมติแบบพี่นุ้ยโดนตุ๊ดทักมาบอกว่าชอบอะน่ารักอะไรเงี้ยจะรู้สึกไงอะ
ผมจะเมินแชทไปครับ
ขนลุกเลย
เพราะผมเมินไปหลายคนแล้ว ผมอ่านนะ
ไม่เป็น
โดยเฉพาะ
ไม่เป็นคนเงี้ย
ไม่รู้ดิครับผมว่าเป็นคำถามที่มัน ที่ผมเมินก็เพราะว่าอย่างเด็กที่เขาตอบถามผมมาว่าพี่นุ้ยทำอะไรอยู่เงี้ยผมจะเมินเลยผมจะไม่คุยด้วยเลย หรือว่าเด็กที่ขอสกายเงี้ยก็บอกไม่ให้แล้วถ้าเกิดถามแบบ จำจีจำชัยผมก็นั่นแหละผมก็เมินไปเลย คือมันไม่น่าจะถามว่าทำอะไรเว้ยจริงๆ คือผมไม่อยากจะให้เขาถามว่าทำอะไรแบบพี่นุ้ยสบายดีไหมทักทายผมว่าอย่างนี้มันโอเคกว่าพี่นุ้ยทำอะไร
แบบพี่นุ้ยเจอแบบพวกอันนี้ป่ะที่มันชอบส่งไอ้ที่มันเป็นแบบ ไอ้ที่มันเป็นแบบไอ้อะไรวะแบบชูนิ้วโป้งอะไอ้สติกเกอร์อันนั้นอะ
อ๋อกดไลค์นะฮะ
เออกดไลค์กดไลค์อะเออ แม่งชอบส่งมาแบบ
ผม
คือไม่มีอะไรจะพิมพ์หรอวะมึงก็ส่งมาเหมือนให้กูตอบแชทไงแต่แบบ
ก็เมินนะฮะ
ก็ส่งแต่อันนั้นมามันก็น่ารำคาญอะ
ถ้าเกิดทักมาแล้วแบบมีคำพูดนิดหน่อยก็ดีนะแบบมันก็พอหน้าคุยแล้วก็ส่งนิ้วโป้งมามันผมก็เมินนะครับ
อืม
ผมเป็นสายเมิน
กดส่งไลค์มาเพื่อ คือเหมือนแบบพยายามทำให้เราสนใจแต่ว่ามันจะทำให้ผมรำคาญแทนนะฮะไอ้แบบพวกนั้นอะ
บวกครับบวกหนึ่งนะครับ
หนึ่งบวกหนึ่ง ผมไม่เข้าใจ Facebook อย่างหนึ่งอะเวลาผมแบบไป follow อะไรที่แบบอาจจะดีๆหน่อยอะมันไม่มีใครไป บวกอะไรเลยนะเว้ย แบบพอผมแบบ follow ผู้หญิงแบบนมใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ยแม่งมาเต็มเลยพี่ป๊าเป็นคนอย่างงี้เหรอ ผมก็เลยพิมพ์มาเลยเออกูเป็นคนเงี้ยแหละ
เด็กเขาก็แย่นะครับผมว่า
ทำไมมันต้องมีอย่างนั้นนะ
นะต้องทำใจครับ
ว่าอะไรอะไรดีๆไม่เคยขึ้นมาให้เห็นเลย
<laughs> <laughs> คือสิ่งดีๆไม่เคยผ่านหน้าพวกเขาไง
<laughs>
คือผ่านไปเขาก็ไม่อยากจะเข้าไปจำชื่อพี่ปาเขาคนดีนะพอก็อย่างที่เขาเคยพูดนะครับถ้าเกิดเราทำผิดครั้งหนึ่งอ่ะมันทำให้เราแบบจดจำไปตลอดนะฮะ
ล่าสุด ใช่ฮะ
แต่ถ้าเกิดเราทำถูกแล้วก็มันไม่จดจำผมก็ไม่รู้มันทำไมสมองมนุษย์เป็นอย่างนี้
มัน ทำผิดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละฮะ
ผิดครั้งเดียวก็นะฮะจำไปถึงวันตายผมยังจำเรื่องตอนที่ ผมอายที่สุดตอนอนุบาลได้เลยครับ
ทำอะไรครับ
อย่าผมไม่พูดดีกว่าครับแม่อายชิบหายเลยครับ ขอสงวน
<laughs> อ๋อ
พูดแล้วจะร้องไห้ กูทำได้ยังไง
น้ำตากี่ไหล
<laughs> ทุกคนก็ต้องมีเรื่องแบบตอนเด็กๆกันทั้งนั้นแหละครับ
ผมจำเรื่องตัวเองตอนเด็กไม่ได้เลยครับ ชิบหายละ
ทำไม อ้าว แสดงว่าพี่ปาร์คเกิดมาโตเลยฮะ
สมองผม เออผมอาจจะแบบเกิดมาแล้วแบบเนี่ยอายุเท่านี้เลยอะไรอย่างนี้
โอ้โห แม่งชิบหายเดอะซูเปอร์แมนไอ้เหี้ย
ใช่ก็เฮียแล้วฮะ เออจำไม่ค่อยได้เลยผมอะจำเรื่องตอนเด็กตัวเองไม่ค่อยได้
อืม
แต่ผมจำช่วงเวลาที่อกหักดีเลยฮะ
อือหือ
ครั้งแรกครับตอนป .6 ผมจำได้เลย
หักลา
แล้วแบบ แล้วมันก็ทำให้ผมเป็นคนที่แบบว่าออกแนวแบบไม่มั่นใจในตัวเองกันเลยทีเดียวอะแบบ จะรู้สึกว่าตัวเองหน้าตาเหี้ยมากอะไรเงี้ยฮะ
อืม
จึงทำให้ผมไม่กล้าไปจีบใครอะไรอีกเลย ตอนนี้ผมก็ยังเป็นอยู่นะฮะ
ใช่ครับ
แม่งรักษาไม่หายชิบหาย
เอาเงียบเอาเงียบเลยเงียบเลย
เงียบเลยผม ขุดแร่อยู่นะ อ่ะเฮ้ยผมเจอทองว่ะ ผมต้องขุดทองแล้วใช่ไหม
ขุดนะ ขุดทองนะครับ
รู้สึกดี เออเอ้ยผมไอเนี่ยพี่นุ้ยได้ดูไออนิเมะอันหนึ่งปะมันจะแบบ มันเรื่องมันจะเป็นคร่าวๆว่าแบบมันจะมีไอ้อ้วนคนหนึ่งอ่ะมันแบบเป็นลดหุ่นอ่ะเพื่อมาล้างแค้นอะ
อ้วนผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายครับมันเป็นเรื่องอนิเมะใหม่อนิเมะใหม่เลยมั้งเออมันยังใหม่อยู่มันถือว่าใหม่อยู่
ไม่ ไม่รู้สึกไม่คุ้นเลย
ผมลองส่งไปให้ดูผมว่ามันหนุกดีนะ
ผมช่วงนี้ผมกำลังติดเฟสนะครับ
อ๋อ
ติดเฟสแล้วก็ติดเจ้าจำพวกการ์ตูนเป็นมังงะอย่างเงี้ย
อ๋อมังงะผมไม่ค่อยชอบนะส่วนตัว
ผม
ขี้เกียจอ่าน
อ่าน หนังสือแล้วก็หนังสือของรักไอ้ light novel อะ
อ๋อ
ที่มันเป็นนิยายอย่างเดียวผมก็อ่านนะ
เหรอมันไม่ใช่แนวผมเลยอะพวกนั้นนะ
การ์ตูนอย่างเงี้ยผมก็อ่าน คือมันได้จินตนาการด้วยเวลาอ่านเงี้ย
เออผมชอบแบบเห็นภาพไปเลยไงอ่านงานผมนึกอะไรไม่ค่อยออก
ผู้ชายก็ส่วนใหญ่ก็อย่างนั้นแหละครับ
อะไรครับแต่ว่าพี่นุ้ยไม่ใช่ผู้ชาย
เฮ้ย มันก็มีบ้างเว้ยผู้ชายมันก็มีบ้าง
อ๋อ ว่าพี่นุ้ยอาจจะเป็นเพศแบบ อย่างนั้นอย่างว่าก็ได้นะ
ผมอยู่ระหว่างตรงกลางก็ได้เออใครจะไปรู้ อาจจะเป็นเพศที่อยู่ตรงระหว่างกลางก็ได้
ข่าวว่าเคยคอสเพลย์อะไรแปลกๆด้วยครับ
มันเป็นผู้ชาย
อ๋อมันเป็นผู้ชายใช่ไหม
ครับ
แล้วคนอื่นมองว่าเป็นผู้ชายไหมล่ะ
อืม
ไม่มองไม่มอง
มันต้องแบบในสายตาเราไงแบบในสายตาเราเป็นผู้ชายไงเออคิดในแบบแง่เราใครคิดก็ใครคิดยังไงก็ช่างหัวแม่ง
ได้ข่าวหัวน้ำเงินคนหนึงไปส่งในนี่เดี๋ยวในแชทคิลเลอร์
หึ
ไอมอนอ่ะ
มันส่งมันเหี้ย
มันเอารูป แล้วผมก็ save ไปเลย
เฮ้ย
save ไปในเครื่องเลยเออ
อรุณ
ไฮ
อรุณเบิกฟ้ากาฟ้านะนกกาโบยบิน
กาโบยบิน อืม
จะ
อืม
ทักมาอย่างนี้ผมควรจะตอบว่าอะไรดี
เราควรจะเงียบไปฮะ
<laughs> อ่า
ตอนนี้ Y อ๋อ Y 11
จึบจึบ
เราจะอัดกันสักกี่ part เดียวครับ
สอง part ก็พอแล้วครับ
ตอนนี้กี่นาทีแล้วผ่านไป
ตอนนี้7 นาทีครับ
อ๋อโอเคฮะ
ถึงตื้อตึ้งตื้อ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 ไม่เหมือนรู้สึกเหมือนผมเดินวนๆไงไม่รู้
โอเคเราโอ้มีทางขึ้นด้วย
ครับ
ฮัลโหล มี
เฮ้ยโอ้โหสเกล
เฮ้ยมีทองเยอะมันไม่ใช่ USC นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แอปเปิลนะแอปเปิลขาดไม่ได้ครับแอปเปิลฟึบ
พูดถึง USC พวกไทยแลนด์กับจูคัสผมไม่ได้เล่นมากี่ซีซั่นแล้วไม่รู้ไม่ได้เล่นจนเล่นไม่เป็นแล้ว
หืม
วันนี้แบบเขาจัดพวก USC พวกนี้ทีไรผมไม่เคยว่างทุกทีเลย
ทำไมไปไหนครับเขาชอบจัดกันวันศุกร์วันเสาร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย
มันแบบ มันจะมีแบบ เหตุการณ์แบบที่ทำให้ผมไม่ว่างตลอดเลยเวลาจัดพวกนั้นผมเลยไม่เคยได้เล่นเลย
อ๋อใช่ใช่บาง USC บางซีซั่นผมก็เห็นพี่ป๊าบไม่ค่อยมาด้วย
ตอนนี้ไม่ได้เล่นอันไหนแล้วเนี่ย
อืมอืม
ตอนนี้ฝีมือ PVP ก็ตกผมนะผมอยากฝึกอยู่เนี่ย
ไฮไปเซลช่วยกันได้ครับ พี่ไปนอนแล้วอ้าว
สกายบอลครับ
ครับนั่นแหละครับ พี่มิกมา
โอ้โน
พี่มิกมาแค่เนี้ย บาย
มาทักทาย
เขาทักทายแล้วก็จากไป
นั่นแหละ อันนั้นนะฮะ builder ของทีม
ครับ ผมว่า
ใช่ไหมเขาเป็น builder ใช่ไหม
เขาสร้างสวยมากนะผมว่า
ใช่ฮะ ลองให้ผมไปสร้างแบบนั้นดูดิ
โอ้โห
เยี่ยมมากบอกเลย คน builder ต้องเป็นคนแบบครีเอทีฟนะฮะผมว่า
สมองมันต้องแล่นเลยครับแบบแล่นเลย
พูดถึง killer ครับมีคนหนึ่งเขาเป็น builder ที่โหดมากเลย
ใครครับ
ที่ลักกี้ครับ
โอ้
เป็น builder มืออาชีพของผมเลย เอ้ยมันเก่งจริงๆนะเลยแต่แม่ง
มันหมกพลังป่ะครับ
เอ้ยมันก็ไม่ได้ขี้เกียจนะตอนแรกว่าจะว่ามันขี้เกียจแม่งโคตรขยันเลยมันเคยแบบสร้างปราสาทด้วยตัวเองคนเดียวด้วยครับ
ประสาทเลยครับ
ปราสาทสักอย่างนะครับ เคยสร้างในเซิร์ฟตอนนั้นผมมีเซิร์ฟเอาชีวิตรอดแบบ killer
อ๋อ
คือมันก็ดัดแปลงปะแบบเปลี่ยนภูเขาอะเป็นปราสาทเลยอะด้วยตัวคนเดียวอะแม่งขยันชิบหาย แต่อาจจะติดที่ว่ามันเป็นเด็กด้วยแหละความขยันมันยังมีอยู่
อืม
แก่ไปเดี๋ยวแม่งก็ขี้เกียจอะ
<laughs> เอออย่าพูดอย่างนั้น
ไอ้
ถึงตื้อ
โอ้มันระเบิดแล้วมันก็ เยี่ยมไปเลย
ตึ๊บ ตื้อตึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เอ้ยเห็นชื่อ072ด้วย
ครับผมก็เห็นชื่อพี่ปาครับ
อุ้ย
โอ้
ยินเสียงระเบิดนะ
เฮ้ยโอ้โห drop แล้ว drop แล้ว
เอาไป
แผ่นซีดี
อ๋อ
โอ้โหนี่ขนาดไม่ได้ใส่ looting นะ
เออเมื่อไอชื่อไอเขาเรียกอะไรวะชื่อตัวเกมไอยตัวละครพี่นุ้ยสมัยก่อนชื่อว่าอะไรอ่ะก่อนจะเป็นไอ072 Striker
นุยซาซา072เนี่ยฮะ
อ๋อ
ตอนนั้นก็อยู่ในเซิร์ฟสมัยขับแล้วครับติดพี่แท็ก บอกเลยโคตรติดพี่แท็ก
FC
FC เลยดูทุกคลิปเลยอะเมื่อก่อนอะแบบ
เอ้ยเหมือนกันเหมือนกัน มันจะมีซีรีส์ไอ้ที่แบบมันเป็น1.7อ่ะโคตรติดอ่ะดูทุกตอนเลยอะ
เดี๋ยวนี้ อืม
เขาเป็นคนที่แบบสร้างเก่งชิบหายอ่ะพวกแบบวงจรอะไรเงี้ย
ผมว่าเขาสร้างสรรค์ดีนะ
เขาเก่งอ่ะเขาเก่งมาก แล้วเขาเป็นคนที่เล่น
จึบ
Minecraft แล้วแบบ คือเล่นไป ร้อยจะ100 EP ก็ยังไม่เบื่ออะไรเงี้ย
อืม
คือเขาเป็นคนที่แบบ
หาอะไรใหม่ๆมาทำตลอดอะ
มัน มันไม่เหมือนเราไงเราแบบคือเราคิดวงจรอะไรอย่างนั้นไม่ออกอ่ะ
มันตัน
มันทำไม่เป็นอ่ะแต่นะคือเขา
พี่ทูก็ทำได้นะพี่ทูก็ทำได้นะ
อืมใช่พี่ดูโหดมากพี่ดูเป็นเกย์เอาสายเหลือง
แต่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เหลืองมากเลย
แต่พี่แกเขาก็นะยุบถ้าเกิดพี่ทูยังไม่ยุบช่องไปผมว่า100 episode ได้แล้วอะจริง
อืม แต่แบบไอการทำช่องใหม่ของพี่ทูมันก็เหมือนการพิสูจน์บางอย่างนะแบบว่าคนติดตามเขาจริงๆมันแบบเท่าไหร่กันแน่
อืมคนละคนดูของเขาก็
ซึ่งมันก็ไอเนี้ย
active อะคือเอาง่ายๆมัน
เป็นหมื่น sub ที่วิวเยอะมากเลยนะ
ใช่
ถือว่า เอ้ยตอนนี้ผมเริ่มเหมือนจะตันแล้วมั้งเนี่ย ผมเริ่มละ เราทางโน้นนะฮะเหมืองตันยัง
ตันนะครับยังครับ
ยังอะฮะ
เพิ่งได้ที่ใหม่มาเนี่ยครับเพิ่งได้เหมืองใหม่มาเนี่ย
แล้วผมไปแจมด้วยได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย จะได้ดีจะดีเหรอ
<laughs> ไอ้ยตรงนี้ยังขุดไม่หมดใช่ไหมเออ
รู้สึกว่าผมเริ่มจะเมินโคแล้วนะ <laughs> ไม่ไหวคุณไม่ไหวแล้ว
เออ
โอ้โหทิ้งไปเลยครับ ออเดอร์เก็บไว้ก่อนก็ได้ไปทำ TNT ระเบิดบ้าน
เนยลองเล่าไอ้นี่ให้ผมฟังหน่อยเป็นไงมั่งไอ้ Attack on Titan ซีซั่น2ตอนแรกเลยอะ
เอาง่ายๆครับคุณเวลาคุณเจอกับไททันนะคุณอย่ากระดิกตัวอย่าพูดอะไรทั้งนั้นนะ
อืม จริงอะครับ
ครับไม่งั้นมันจะวิ่งมาจับแดกครับอ่ะพูดแค่นี้แหละ คือตอนจบมาทำให้ผมคาใจมากเลยเว้ยมันโคตรจะคาใจ
ทำไม
คือมันแบบ คือมันมาแล้วแบบไอ้เหี้ยไอ้รองระดับจากเลวายอ่ะโดนแดกตายไปปุ๊บแม่งจบเลยตัดจบเลย
อ๋อเห็นเขาว่าทำแค่12ตอนด้วยนะ ซีซั่น2
เสียดาย เสียดาย
กว่าจะมา
กว่าจะมาแล้วดันทำน้อยๆอีกโอ้โห
12 ตอนด้วย
แต่เขาคงจะ
แล้วเขาบอกว่าอาจจะเผางานด้วยนะ
เน้นมังงะด้วยมั้ง
อืม
ตึงตึง
ชอบแต่ชอบดูอนิเมะตรงที่แบบว่ามันไอ้นี่ไงแบบมีเสียงมีอะไรที่แบบมันทำให้เราอินมากขึ้น
อืม
Enderman ฆ่าแม่ง โอ้ยชิบหายละ โอ้สัตว์ฆ่าไม่เห็น drop อะไรเลย
อื้อหืออีกแล้วกลับมาตรงนี้อีกแล้ว
โอ้โอ้เสียงมันดังเสียงมันดังมาก ตอนนี้ผมเรียกได้ว่าเหมืองตันของจริงแล้วฮะ
เหมือนตันแล้วครับตันเหมือนกัน
หาทางไปต่อไม่ได้แล้วฮะ
ผมขุดหาเหมืองใหม่อยู่
เพราะผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย what the fuck man นี่มันไอเตียนี่มา
ไอเดีย ไอเดีย
พี่นุ้ยกดชิปอยู่เหรอ
ไม่ได้กดนะฮะ
เอาละฮะทำไมผมว่าผม หาชื่อไม่เจอ
อยู่แถวนั้นแหละครับ หาดูครับเดี๋ยวคุณก็เจอ
จริงไหมครับ
จริงครับ
เนี่ยเมื่อกี้ pickaxe ผมหมดอะผม <laughs> เจอเพชร3อันพอดี
อือหือ
จับแม่งนะ
เหมือนได้ยินเสียงลาวาเฮ้ย เหมือนนี้พี่ปาร์คจะไม่มานี่หว่า โอ้โหแร่มาเปิดมาปังเจอทองก่อนเลย
อืม
creeper ระเบิด creeper ระเบิดระเบิดระเบิดไอสัตว์ระเบิดระเบิดไป เหมือนผมได้ยินเสียงคนขุดบล็อก
แฮ่ ผมมาแย่งทองแล้วฮะ
โอ้โห วายพี่ปาร์คพี่ปาร์ค
เฮ้ยเฮ้ย ไม่มีน้ำขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มัน is a trap อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่นุ้ยพลาดแล้วจริง
ไปเหอะไปเหอะ
ๆหนึ่งก้อนสองก้อนโอ้โหชิบหายแล้วเฮ้ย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  เยียบ คือของผมแม่งเต็มตัวแล้วแม่งก็ไม่ได้เก็บเพชรเมื่อกี้ fuck fuck ตะโกนออกมาเลยว่า fuck แบบพี่ลักกี้อ่ะ
ฟักลักกี้ไม่ได้ครับยาก
<laughs> ใครก็ทำไม่ได้ไอ้มอนยังทำไม่ได้เลย อุ้ยเสียดายเพชรเมื่อกี้สองก้อน
นะครับมันก็แค่เพชรโง่ๆครับ
อืม
ชีวิตสำคัญกว่า
แน่นอนฮะ
เฮ้ยใครตกวะ
อะไร
creeper ก็ตกใจว่าใครตกลงมา เรียบร้อย
<laughs>
creeper จมลาวา
ตอนนี้วายเออเนี่ยวายเนี่ยแหละวายเพชร
วายเพชรทำไมเพชรนะฮะ
ไม่ใช่ฮะทำไมเพชร วาย
จืดดึ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตอนนี้เหล็กเราได้มาโอ้เยอะอยู่ เสียดายเพชรเมื่อกี้
เอาละครับควัน
จริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายนะครับเพชรอะ
ผมว่าหาง่าย emerald อีกนะ
จริงเหรอ
แต่ emerald ไม่มีประโยชน์แต่
อ๋อใช่
emerald ไม่มีประโยชน์ ไว้เรียกของ NPC อย่างเดียว
เออ โอ้โหตรงนี้ทองเต็มเลยเซิร์ฟที่มันเซิร์ฟ แบบ คือทองมันเยอะมากอะครับ
เขาให้แบบพวกนักขุดทองไงเออ
อืม ของผมเริ่มเต็มแล้ว ของไหนไม่จำเป็นเราควรทิ้งได้แล้ว อย่างเช่นไอ้นี่ ไอ้นี่แล้วก็เอานี่มาใส่
ใช่ไหมครับ เหมือนมันใหญ่มากมันใหญ่แบบชิบหายเลย
ใช่ อืม
โหนี่เลวีเนี่ย โอ้โห โอ้โห
โคตรแอะ
ฟ้าฟ้า เหลือกี่ครั้งเนี่ยเหลือครั้งเดียวเป้งเอายังไม่เป้งเป้งเอายังไม่เป้งเอาเป้งละ
เอาไป
เอ๊ะมันไม่มีเสียง
เฮ้ยเจอเพชรอีกแล้ว
จัดไปครับ
โอ้โหคราวนี้น้ำตาจะไหล เหมือนว่ามันมาทดแทนได้เมื่อกี้ให้ เดี๋ยวตอนนี้เราถ้าเจอเพชรเดี๋ยวผมต้องหาฟอร์จูนมาขุดละจะได้
ผมมีขวานฟอร์จูนอยู่ครับ
ขวานมาขุดเพชรนะฮะ
<laughs> ติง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  ติงติงติง
เออ
ตัวนี้มีอะไรไหมมีอะไรไหมมีแร่ไหมมีแร่ไหมมีแร่ไหมแร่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  อ้าว
อืม
นี่ลาวาเนี่ย อ๋อ ฟึบ
ปึ๊บตรงนี้เรียบร้อยโอเคออกมา
อืม จึบจึบตือตือปื้อปื้อปื้อจึบจึบ
โอเค มึงสงสัยว่าเวลากลับเรายังจะกลับถูกอยู่หรือเปล่านั่นแหละ
นั่นแหละครับประเด็น ไม่แล้วบอกถามคนนี้ได้
เอ้ยผมว่า
จึบจึบ
อืม
จึบจึบจึบ มันไม่เอาเข็มทิศมาวะเนี่ย
อืม ขึ้นตรงนี้ฮึบ ฮึบ
จึบจืดปึ๊บ ที่ขุดเพชรผมใกล้แตกแล้ว
จะแตกแล้วเหรอ
ครับที่ขุดนะที่ขุด
อ๋อ
แหมพี่ปานนี่คิดไปไกลนะครับ
เอ้ยผมยังไม่ได้บอกผมคิดอะไรเลย
อ๋อผมก็ยังไม่ได้บอกเหมือนกันว่าผมคิดอะไร
เออ กำลังคิดว่า ของในตัวผมแม่งเต็มเลย
ผมก็คิดว่าพีแอฟผมมันใกล้จะไปแล้ว
อืมแต๋วแตกเลยนะฮะ
<laughs> ดีไม่คิด
ฮึบ อืมเฮ้ยทองตรงนู้นว่ะเดี๋ยวต้องจัด
ตึงตื้อดึง ตื้อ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 
ปึ๊บ ปึ๊บ โหทอง
จับจับจับ จับ
ตอนนี้ได้มา18อันละโอ้ยเอาไปทำอะไรวะทอง
จืบ จืบ จืบจืบจืบ แอปเปิลนะแอปเปิลทอง
เป็นทองมากินเล่น
อวดรวยอวดรวยกูมีทองนะว่ากันไป
เอ้ยเอาแครอททองมากินเล่นก็ได้ครับหมดเลย
อือหือ โคนี่เต็มตัวแล้วเนี่ยไม่อยากได้โคแล้วเนี่ยเมินโคได้ไหม ไม่ไหวแล้วครับผมไม่อยากได้โคแล้ว
ถ้า pickaxe เรา fortune นี่มันจะโคตรขยะกว่านี้กันนะโค คุณก็รวมโคเดี๋ยวรวมแล้ว
ก็ได้นะ
เฮ้ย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 ชิบหายละชิบหายละ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ชิบหายแล้วชิบหายจริงๆชิบหายจริงๆ เฮ้ยน้ำมีน้ำมะเฮ้ยเฮ้ย
พี่ปาครับหาที่แล้วครับหาที่กบตัวหาที่กบตัวหาที่กบตัว กบมันเลย
เฮ้ย
พี่ปา
โอเคอย่างไรของผมแบบมันโดนขังไว้อยู่
โอเคครับ อยู่ไหนวะเนี่ย
เอา โอ้เชิต ผมกบแบบไอ้นี่ไว้อะ
กบแบบไหนไงอะ กบบล็อกเลย
เอาบล็อก cobblestone กบไว้อะ
อยู่ไหนวะ ยังไม่เห็นด้วยตอนตายว่าอยู่ไหน ให้ผมบอกพิกัดไหม
พิมพ์พิกัดไว้ให้หน่อย
-3
ผมจะวิ่งกลับไป
อันหนึ่งตัวบวกผมอันนี้ จะโอ้โห คีย์ตัวบวกหลุด
เฮ้ยแต่ดีนะแบบผมเกือบแล้วอะ
3 9 5 2 1 ลบผมอยู่พิกัด
เอ้ยพยายามลองหาแถวนั้นให้หน่อยดิ
ไกลอ่ะ เป็นยังไงอ่ะ
ลองหาแบบ
โอ้ปาร์คของผมก็ฟูของคุณก็ฟูจะเอายังไง
อยู่ตรง คุณถ้าคุณมีไม้คุณลองเอาไม้ทำกล่องเอาของผมใส่ในกล่องไว้ก็ได้ถ้าเจออะ
ผมยังหา อันนี้ไม่เจอเลยเฮ้ยตัวนี้ปะวะ ไม่น่าใช่
มันจะแบบ ผมลองพยายามลองหา
มันอยู่ตรงเลวีนป่ะหรือว่าไง
เลวินนะเลวิน
เลวีนใช่ไหมโอเค แสดงว่าต้องอยู่ใกล้ๆลาวาใช่ไหม
ใช่ ผมพยายามขึ้นมาได้แล้วก็ พยายามขึ้นมาแล้วพยายามอุดตัวเองไว้ไม่ให้ของมันไอ้นี่
ใช่
กระเด็นตกลาวาไป
ตัวนี้ปะวะ ชัดเจนครับ เจอแล้วเจอแล้ว
เจอครับ พยายามไอเนี่ยเอาของใส่ในนี่ไว้อะ
เฮ้ยชิบหายละ ชิบหายละ
ครับกล่อง
เชียบหายแล้ว
ทำไมฮะ
สเกลเข้ามาอยู่ด้วยโอ้โหไปเลย นี่ของพี่ปาร์คของพี่ปาร์คปาร์คบล็อกโคของปาร์คบล็อกอันนี้ของปาร์คธนูของปาร์ค คือ
เฮ้ยแต่ เสียดายเวลอะ25เมื่อกี้
เฮ้ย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 
กำลังกลับไปฮะ
คือปาร์คครับจำของตัวเองได้ไหม
เออผมว่า พิมพ์พิกัดเมืองไว้ด้วย
ผมจำไม่ได้ว่าผมขุดเหล็กมาเท่าไหร่ ใส่ใส่ใส่
กลับไปแล้วผมกลับไป
ใส่ไปลายพิษใส่ใส่ใส่ อันนี้ใส่ใส่ใส่ไปใส่ไปท็อต ใส่ไป จืบ จืบผมจำไม่ได้นะว่าเท่าไหร่ เนื้อแกะของพี่ปาร์คแน่นอน หิน
อืม
ทิ้งอันนี้ shovel ของปาร์คเรียบร้อย หิน organize ทิ้งไปเถอะ หินไม้นี่ก็นี่ของปาร์คไม้ของปาร์คโอ้โห gravel นี่ทิ้งเนาะ
อืม
gravel ทิ้งไป โคปาร์คกี่ชุดครับ
จำไม่ได้แต่จำได้ว่าเยอะแค่นั้นแหละเอาแบบลองแบ่งมาได้
ก็ผมให้ไป2ชุดกับอีก40บล็อกอะ
อ่าฮะ
โอ้เยอะแล้วแหละเยอะแล้ว เนื้อแกะกระดูกเอาไปธนูลูกธนูของพี่ปาร์ค ว่าไหนดีวะเนี่ย แทงโต๊ะคราฟแล้วกัน
กำลังวิ่งกลับไปฮะ
โอ้ไม่
มัน300กว่าต้องมาทางนี้
ครับเราจะมาเก็บของครับเก็บของแล้วปิด part เลยครับเพราะมัน20นาทีแล้ว
เออ
จึ๊บ ตึ๊บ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  ฟับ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 ที่นี่ปิด part เลยก็ได้นะ
เออ
นะครับเดี๋ยวเก็บของเสร็จเฮ้ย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 ครับผมก็
เอาไป
ขอพักไว้ที่นี่ก่อนนะผมมาเจอกันใหม่ part หน้านะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับแล้วก็มาถึงกันแล้วนะครับพี่ปาร์ค
ของผมก็นะฮะถึงจะอยู่ครบแต่เวลกูหายหมดเลยครับ
ครับผมโอเคครับ
แต่ไม่เป็นไรฮะ
แยกย้ายกลับบ้านครับเจอกันครับผม
เจอกันครับ
ครับปิดคลิปครับ